เซนคือฌาน ตอนที่สิบสาม ชีวิตคือสสาร ที่มีพลังงานต้องเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนที่อยู่เสมอ เรียกว่าพลังงานชีวิต มีสองส่วนคือพลังงานร่างกายและพลังงานจิตวิญญาณ พลังงานร่างกายได้รับจากดินคืออาหาร น้ำ ไฟ คือความอบอุ่น ลมคืออากาศหายใจ พลังงานจิตวิญญาณมีมาแต่เดิม ควบคุมจิตใจและมีอำนาจเหนือร่างกาย จิตวิญญาณจุติมาเป็นคันธัพพะในครรภ์มารดา มีร่างกายและจิตใจตามมา พอตายไปกายดับ แต่จิตวิญญาณจุติต่อไปตามอำนาจของกรรม พลังงานจะไม่สูญหาย มันจุติต่อไป ได้เสมอ